เริ่มกิจกรรมที่สี่นะคะ แรงผลักแรงดึงทำให้เคลื่อนที่ ให้เด็กๆสนทนาเกี่ยวกับลักษณะของแรงผลัก และแรงดึงพร้อมทำท่าทางประกอบนะคะ แล้วคัดคำตามรอยประ คำที่หนึ่งคำว่าผลักนะคะ คำที่สองคำว่าดึง ให้เด็กๆคัดตามรอยประเลยนะคะ ต่อไปเขาให้เด็กๆสังเกตภาพและทำตามภาพที่เขากำหนดนะคะแล้วเขียนคำว่าผลักหรือดึงลงในช่องว่างของภาพที่สัมพันธ์กันนะคะเด็กๆเด็กๆดูภาพที่หนึ่งนะคะเด็กผู้ชายกำลังเปิดประตู อ่าเขาใช้แรงผลักหรือแรงดึงคะเปิดประตู อ่าแรงดึงเด็กๆก็นำคำว่าดออึออดึงเขียนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ภาพต่อไปเด็กผู้ชายกำลังปิดประตู อ่าเด็กๆสังเกตสิคะ ว่าเขาใช้แรงผลักหรือแรงดึง ผลักนะคะเด็กๆก็เขียนคำว่าผลักลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปเด็กผู้หญิงดูภาพเด็กผู้หญิงนะคะเปิดตู้ลิ้นชัก อ่าก็เปิดตู้ลิ้นชักเขาใช้แรงผลักหรือแรงดึงคะลูก แรงดึงนะคะเด็กๆก็เติมดออึออดึงลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ภาพสุดท้าย เด็กผู้หญิงคนนี้ปิดลิ้นชักอ่าเขาปิดลิ้นชักใช้การผลักหรือการดึงคะลูก การผลักนะคะเด็กๆก็เติมคำว่าผลักลงไปนะคะ อ่า ในกิจกรรมนี้เพื่อให้เด็กๆบอกลักษณะท่าทางการผลักและการดึงได้นะคะเด็กๆสังเกตและจำแนกภาพที่ออกแรงผลักกับแรงดึงได้เหมือนกันค่ะ เริ่มกิจกรรมสุดท้ายนะคะเป็นหน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้นะคะเด็กๆเรามาประดิษฐ์วงกลมมหัศจรรย์กันนะคะ อ่าจะมีวัสดุอุปกรณ์ก็คือกรรไกรสีเทียนเชือกแล้วก็กระดาษแข็งนะคะลูก เรามาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ ให้เด็กๆระบายสีตกแต่งเป็นวงกลมให้สวยนะคะ แล้วตัดวงกลมตามรอยประ ตากาวให้ทั่วแผ่นแล้วนำไปติดบนแผ่นกระดาษแข็งนะคะ ตัดกระดาษแข็งตามรูปวงกลมแล้วเจาะรูตรงกลางแล้วร้อยเชือกนะคะ สุดท้ายนำวงกลมมหัศจรรย์มาหมุนเล่นแล้วก็สังเกตการรวมสีกันบนแผ่นวงกลมนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งภาพกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ